สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็เตรียมตัวนะคะ หลังจากที่ฝนตกมา2คืนนะคะ น้ำขึ้นนะคะ จากเมื่อวานน้ำขึ้นเยอะนะคะ ขึ้นมาเยอะตอนเมื่อคืนนะคะ ตอนน้าเขาก็เริ่มเก็บของเก็บอะไรขึ้นที่สูงนะคะ แต่ว่าบ้านเราก็เก็บแค่เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เป็นบางชนิดค่ะ แต่ว่าพอดีว่าน้ำมันลดลงแล้วก็เลยไม่ต้องไปเก็บอะไรมากมายนะคะ ช่วงนี้ก็ยังลงเม็ดปล่อยๆอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีน้ำป่ามาสะสมก็อาจจะไม่เพิ่มแล้ว อาจจะลดลงไปเรื่อยๆ ที่นี่เป็นพื้นที่ภูเขานะคะ พื้นที่ลาดชันก็จะลงง่ายค่ะ น้ำจะลดลงง่าย แล้วก็จะไม่เอ่อนองหลายวันนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ ด้านซ้ายมือเป็นยุ้งข้าวนะคะ ยุ้งข้าวบ้านเราก็จะทำใต้ถุนสูงๆนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านคือเขาจะทำใต้ถุนสูงๆ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่น้ำท่วมมาขอให้ยุ้งข้าวอยู่ที่สูงเข้าไว้กลัวไม่มีข้าวกิน คนเฒ่าคนแก่เขาจะเป็นกังวลกันแบบนั้นนะคะ น้ำบ้านแล้วกำลังไหลลงอยู่ ถึงจุดนี้นะคะ แต่ถ้าระดับถึงขึ้นมาถึงระดับเมื่อคืนถึงประมาณตรงโอ่งนะคะ ตอนนี้ลดไปแล้วนะคะ สังเกตคราบน้ำนะคะ ตรงเสายุ้งข้าวนี่จะมีคราบน้ำคือน้ำลดลงแล้วนะคะ เมื่อคืนประมาณตีสองถึงตีสามจะขึ้นเยอะนะคะ ข้างหลังเป็นสระนะคะ เป็นสระหลังบ้านก็ปลาเขาไม่ได้ปล่อยแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำเข้าบ่อยก็เลยไม่ปล่อยปลานะคะ แล้วก็มีปลาถ้าช่วงน้ำขึ้นมาอย่างนี้ก็จะมีปลาจากแหล่งน้ำขึ้นมาอยู่ พอน้ำใกล้แห้งเขาก็จะออกของเขาไปเอง บางทีเราก็ไปจับมากินได้ เพราะปกติไปสวนหลังบ้านก็จะเดินตรงข้างขอบสระไปนะคะ ห่างจากตัวริมตลิ่งท่าน้ำก็จะประมาณ100กว่าเมตรนะคะ ก็ไกลอยู่แต่ว่าเวลาน้ำขึ้นน่ะเขาจะลามเข้าสวนเข้ามา เพราะมีคล้ายๆเป็นร่องน้ำอยู่ แล้วก็จะไหลทะลักเข้ามาล้นเข้ามาปิด แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปข้างหลังบ้านน้านะคะ เพราะว่าต้องไปอีกฝั่งนึง เพราะว่าถ้าเดินตรงไปน่าจะถึงเลยหน้าอกนะคะ ความสูงของน้ำที่มันขึ้นมา เลาะไปหลังบ้านก็จะรกๆหน่อยนะคะ บ้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราอยู่กันปลูกผักปลูกอะไรกินปลูกของเต็มไปหมดค่ะ เพราะมันดูรกรุงรังก็จริง แต่ว่ามันเป็นของกินนะคะ ตรงนี้เป็นฟักทองกับถั่วพูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นยุ้งข้าวนะคะ สังเกตว่ายุ้งข้าวที่นี่เขาจะทำใต้ถุนสูงๆ แล้วก็ทำบันไดลิงขึ้น บางทีเอาข้าวขึ้นยุ้งก็เอารถไถมาจอดเทียบ แล้วบางทีก็มีบันไดชั่วคราวนะคะ เอาขึ้น ข้าวของอุปกรณ์การเกษตรก็วางแบบนี้ค่ะ เพราะว่า วางตามสวนตามอะไรไม่มีหายนะคะ ที่นี่ก็จะไม่ค่อยขโมยของกัน ลงอะไหล่รถไถวางตามสวนตามหลังบ้านเต็มนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกอไผ่นะคะ ที่ข้างๆนี้เป็น กอไผ่ป่านะคะ ที่เขาเอามาปลูกนะคะ หน่อไม้หกนะคะ เรียกที่นี่เรียกหน่อไม้หก คล้ายๆไผ่ตรงนะคะ เขาจะเอาไปทำ หน่อไม้ดองเนี่ยจะอร่อยมากค่ะ เป็น สมัยก่อนเขาจะหามาขายแต่ทีเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้หาขาย เขาก็เอามาปลูกไว้ที่บ้าน เอาไว้ทำหน่อไม้ เอาไว้ต้มอะไรก็ได้นะคะ เราจะมาดูตรงสระประจำหมู่บ้านนะคะ สระหมู่บ้านนี่น้ำก็ล้นนะคะ ล้นทะลักเพราะว่าสระนี่ใหญ่มากนะคะ ประมาณ5ไร่ ก็จำน้ำไม่แห้งนะคะ เขาจะปล่อยปลาแล้วก็ เอาไว้ จับปลาตอนหน้าแล้งนะคะ ก็จะมีค่า สวิงค่ายอ 50 บาทหรือ100อะไรเงี้ยค่ะ บำรุง ซื้อพันธุ์ปลามาปล่อย แล้วก็ให้ชาวบ้านก็จับกันสนุกสนานนะคะ น้ำจะล้นตรงขอบนี้นะคะ เมื่อคืนล้นออกขอบทั้งสองทางนะคะ ปลาก็มีปลาปล่อยจากธรรมชาติเข้ามาแล้วก็ออกนะคะ ปลาที่เขาปล่อยไว้ก็อาจจะออกจากบ่อไปนะคะ แต่ว่า ก็ยกได้ค่ะ ยกเอายอมายก เขาไม่ได้ว่า ตอนนี้จะเลาะเข้ามาด้านนี้นะคะ อีกด้านนี้ก็เป็นนานะคะ น้ำก็จะอ้อมมาจากฝั่งขวานะคะ น้ำท่วมหมดนะไม่เห็นยอดข้าว เราจะเลาะอ้อมมาเข้าสวน ของญาติๆกันนะคะ ตรงนี้เขาไม่ได้ปลูกอะไรเขาก็มันจะรกหน่อยแต่ว่ามันก็กันน้ำได้ดี เพราะว่า น้ำดินก็จะหน้าดินก็จะไม่เซาะไป ยังไม่ได้ปลูกอะไรเป็นป่าหญ้าเฉยๆ เกือบถึงเข่านะคะ แสดงว่าเมื่อคืนถึงเข่าก็มีคราบน้ำขึ้นสูงนะคะ คราบขี้โคลนยังเกาะใบหญ้าอยู่เลย เดี๋ยวดูป่าพริกแม่นะคะ แม่ปลูกพริกไว้ตรงนี้ ก็มีถั่วแฮกับต้นพริกนะคะที่ปลูกไว้ น้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมแต่น่าจะท่วมแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาลดแล้ว อีกบางส่วนก็ยังท่วมอยู่ เหลือตรงนี้นิดนึงที่ไม่ท่วม น้ำเข้าสวนหมดนะคะ เกือบมิดเหลือแค่ น่าจะเหลือแค่ตรงนี้นะ ตรงต้นเงาะแค่ไม่กี่เมตร ท่วมหมดเลย จุดที่เราเดินอยู่ตรงนี้จะสูงกว่าด้านล่างนะคะ ขอบตลิ่งก็จะต่ำลงไปหน่อยก็จะตรงนี้จุดที่สูงที่สุดนะคะ ตรงที่ยืนอยู่ แต่ก็ไม่รอดนะคะ ขนาดน้ำไม่ลึกมากยังเชี่ยว ไหลทะลักมาจากแม่น้ำดิ่งเข้าสวน เพราะว่าแม่น้ำที่นี่เป็นแม่น้ำแควน้อยนะคะ เขาจะแคบตลิ่งเขาจะค่อนข้างสูงก็จริง แต่ว่าเวลาน้ำมาเยอะๆเขาก็จะระบายน้ำไม่ทัน มันก็จะไหลบ่าเข้าบ้านนะคะ มันจำเป็นจะต้องปลูกกอไผ่ไว้เยอะๆนะคะ เพื่อกันน้ำกันไม้ที่ไหลมาจากตามน้ำอ่ะ มันมากระแทกตัวบ้านหรือว่าสร้างความเสียหายให้กับบริเวณบ้านเรานะคะ ก็เลยต้องมีปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆแบบนี้ เดี๋ยวจะเก็บของไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะหาที่กางยอก่อน ต้องเตรียมน้ำยากันยุงแล้วก็ขนมเผื่อหิวค่ะ ขี้เกียจเดินกลับเข้าบ้าน มันเดินอ้อมไกลไปหน่อยนึง เดี๋ยวหาจุดที่จะยกตรงน้ำไม่ลึกค่ะ ข้างในมันจะเกะกะกับไอ้ต้นไม้มันยกไม่ได้นะคะ ต้องลงไปถัดจากต้นมะม่วงไปนิดนึง ตรงนี้มันไม่ได้มันจะติดไม้ แล้วก็แคบนะคะ เราจะยกกันตรงนี้นะคะ ปกติก็จะยกตรงนี้ก็คือถ้าน้ำไม่ขึ้นมากก็จะลงไปด้านล่างหน่อยนึง ตรงปลายไผ่ก็จะเป็นขอบตลิ่งนะคะ ขอบตลิ่ง ทีนี้เศษไม้เศษอะไรมาไหลมา มันก็จะมาดันปลายไผ่ ปลายไผ่มันเอ็นอยู่แล้วนะคะ ปลายไผ่มันก็เลยไปขวางน้ำ แล้วก็น้ำมันก็เลยทะลักเข้ามาในสวนแรงไปหน่อย จริงๆแล้วมันก็ท่วมทุกปีอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันจะไม่แรงมาก แต่วันนี้รู้สึกว่าจะแรงกว่าทุกปี ดีที่ว่าฝนมันไม่ซ้ำอีกรอบนึง เพราะว่าอีกหมู่บ้านถัดไปเขานองตั้งแต่ตอนเช้าเมื่อวานนะคะ กว่าจะมาถึงบ้านเราก็มันก็ใช้เวลาเป็นวันนะคะ กอไผ่นี่ก็ท่วมหมดนะคะ ปกติเราเดินมาจากตรงนี้ เดินมาจากบ้าน เดินมาจากตรงซอกนี้ เดี๋ยวเรากางยอมายกกันนะคะ ปลาตัวแรกค่ะ ตัวแรกก็ไม่ใหญ่นะคะ ตัวนิดเดียว เอาไปทอดค่ะ ไซส์ขนาดปลาทอดนะคะ รอดูว่าจะได้ปลาไหม เป็นวิถีชาวบ้านนะคะ คือต้องทำอย่างนี้ค่ะ คือไม่ต้องไปอายค่ะ เราอยู่หลังบ้านความสุขของเราได้อาหารด้วยนะคะ ข้องก็วางอยู่ตรงนั้น น้ำก็เริ่มลดลงเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้ครึ่งแข้งนะคะ ข้างบนนี่ครึ่งแข้ง ข้างล่างก็ยังเชี่ยวอยู่นะคะ เสียงดังมาก ยืนเหงายืนหงอยอยู่คนเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่เขายกกันตรงสระของหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้นะคะที่ว่าเป็นนานะคะ น้ำเขาท่วมทะลักเข้ามานะคะ ถัดจากนาก็จะเป็นเขานาเขาจะอยู่ตรงริมตลิ่งค่ะ มันก็เลยท่วมทุกครั้งที่ว่าน้ำมาเยอะนะคะ น้ำไหลแรงมากนะคะ แต่ข้างบนป่าหญ้าเป็นเนินค่อนข้างจะสูงนิดนึง ไม่ท่วมนะคะ เหลือนิดนึง เราจะเดินไปดูก่อนว่าเขาได้กันไหม ขอบสระนะคะ ปิ่มๆนะคะ จริงๆแล้วเมื่อคืนก็ล้นไปแล้วนะคะ เพราะว่าสังเกตดูระดับน้ำคือล้นขอบไป แต่ว่าตอนนี้มันลดลงก็จะเหลือตรงขอบที่ต่ำ เขาก็จะไปยกตรงนั้น มีแต่คนแก่นะคะ แม่กับน้าแล้วก็ป้านะคะ พากันยกยอ ดูความแรง ด้านซ้ายเป็นนาข้าวนะคะ ไม่เห็นยอดข้าวมิดเลยค่ะ ดูในสระนะคะ ท่วมขึ้นมาถึงขอบข้างบน น้ำแรงนะคะ
มันได้บุ้งไหน
เดี๋ยวเดินไปดูก่อน เขาก็เพิ่งมาค่ะ ตอนเช้าๆไม่มีใครกล้ามา เพราะว่าคิดว่าน้ำมันแรงเลยไม่ ขอดูหน่อยสิ ได้ปลาใหญ่หรือยัง โอ้ ปลารุ่นพ่อนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยก็เพิ่งมานะคะ ยังไม่มีใครได้ปลาตัวใหญ่นะคะ บ้านเราก็จะเป็นปลาพื้นเมืองค่ะ ปลาตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ นี่คือผลงานที่ไปยืนยกยอเกือบครึ่งวันนะคะ ตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะ ได้ตัวใหญ่มาปลานิลนะคะ ตัวไซส์น่าจะโลกว่าๆนะคะ ใหญ่มากค่ะ แล้วก็ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนก็ตัวใหญ่นะคะ ได้2ตัว ตัวใหญ่2ตัว ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ